งานที่สองของพ่อบ้านใจกล้า อันนี้ซ่อมก๊อกน้ำหยด ดูซิจะสำเร็จหรือไม่ มาติดตามกันเลย
หลังจากขันเกลียวแล้วมามาเปิดดูทีนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ชู ไม่ออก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  โอ้ย เดี๋ยว อะไร ดูเอา
เรียบร้อยครับ จบงานครับ